ไปหาหมอทำสวยได้ยังน่าจะไปหาวัน พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ไม่มีงาน ถึง100ออเดอร์ยังนะเพราะว่าเปาเปลี่ยนชุดแล้วมันจะต้องถึงเราแล้วอีกแค่6ออเดอร์เอง6ออเดอร์เอง6ออเดอร์ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย6ออเดอร์ ออกกำลังกายบ่อยๆโอ้โหให้หนูหาเวลา ให้หนูหาเวลานอนก่อน แล้วพรุ่งนี้ว่างก็อาจจะแบบไปทำหน้าด้วยแล้วก็ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ เรียนเต้น แล้วก็ซ้อมร้อง เพลง เพราะต้องเอาเพลงไปให้ครูที่สอนเต้นฟัง100ออเดอร์ยัง อีกสามอีกสาม อีกสาม ยังไม่ครบอีกสาม อีกสามออเดอร์ใครจะเป็นคนโชคดีคนนั้น อีกสองเร็วๆอีกสองเร็วๆเร็วๆเร็วใครก็ได้ใครก็ได้อีกสองออเดอร์อ่ะ อีกสองออเดอร์นะใครจะเป็นผู้โชคดี ห้าม cancel order นะ ห้าม ไลฟ์ IG บ้างนะ
แล้วมันจะแม่มาบอกแม่ว่ามันฝากให้เขา
ได้ แต่ถ้าคืนนี้เลิกเร็วจะมาไลฟ์ IG โอ้โหทองกวาวเข้ากรุงเทพอายไลเนอร์ยาวมาก จะรอนะไม่รับปากนะ ไม่รับปากนะแต่ว่าถ้าเลิกเร็วก็จะมา หุยมาแล้ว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  มาแล้ว หุย หมอ ครบแล้ว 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 ไปรอดูรูปนะ แต่ว่าตรงคิ้วมันฉีดไม่ได้หรอก เพราะต้องแสดงสีหน้าแบบ อะไร ทำไม อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมนี่เห็นไหมไม่งั้นมันจะตึงแบบ แล้วทำไมมันก็จะตึงไปเลย เพราะฉะนั้น เราจะไม่ฉีดโบท็อกซ์จริงๆหนูไม่เคยฉีดโบท็อกซ์เลยนะเชื่อปะ
เชื่อ
หนูไม่เคยฉีดโบท็อกซ์เลย ไม่เคยฉีด fat ด้วย ลิปหน้านี่โบท็อกซ์ปะ ไม่ใช่ปะ
ไม่
เออแค่ลิปหน้าให้มันแบบยกขึ้นแค่นั้นแล้วก็ไม่เคยฉีดกราม อันนี้ของแท้จ้ะน้อง ของพี่ของแท้น้องนี่ ต่อยได้ครับยกเว้นจมูกครับ แล้วก็
อันนี้คือสีธรรมชาติอันนี้คือปัดขวา
ปัดขวา แล้วก็ปาก จริงๆรูปหน้าเราจะเปลี่ยนก็เพราะว่าปากด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบ เติมเล็กๆน้อยๆแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย หนูจะไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วเพราะหนูว่าหนูสวยละ หน้านี้มันเป็นหน้าที่ สวยมากๆสำหรับหนูแล้ว ไม่ได้ ไปแล้วนะ แต่ถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่จะทำก็คือ แก้หน้าอกให้มันเล็กลง เพราะตอนนี้มัน บุมรุมบุมบุมรุมบุมบุมรุมบุมเบส like a super bass เอาเป็นไซดาราน่ารักน่ารักแบบจะมุจะมิอะไรเงี้ย <laughs> มันใหญ่ไปไม่ชอบที่ทำเพราะว่าเป็นนางงามไง ไม่เอา จะแก้ นมหนู
ฉันชอบ
นมหนู หนูจะแก้ ไปแล้ว ไปแล้วไม่เป็นชุดแล้ว รอเรียกเข้าฉากไปพูดว่า บทมันยาวอ่ะ
พี่ลาวคูป่ะนะ
เป็นแบบใหม่ ที่ลาวคู ไล่ปุยไล่หนุ่ยไล่ซุย บุกผาไปแล้วพวก
บุบลาคู
บุบลาวคู ทำหน้ามุ้ยได้ไหม เนี่ยถ้าฉีดโบท็อกมันจะทำหน้ามุ้ยไม่ได้เว้ยถ้าฉีดโบท็อกมันจะทำหน้าอย่างนี้ไม่ได้
น้องเปิดรูปใช้เขียนอะไรข้างล่างในมา charlotte ออสติน ออสตินเลยนะฉีดใจขวัญ
มันทำอันนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะไม่ฉีด ไปดีฝ่าไปทำงานแยะเดี๋ยวโดนด่า ไปแล้วนะ ไปเปลี่ยนชุดแล้วอุ้ยขอบคุณทุกออเดอร์นะเจ้า บ๊ายบาย
โอเคลูกก็ปล่อยแล้วเหมือนกัน
รูปก็ปล่อยแล้วเรียบร้อยใน IG พี่ปอปะ
ใช่เราแท็กเราด้วย
โอเคบ๊ายบายต้องจะทำงานนะตั้งใจเรียนด้วยแล้วก็เย็นนี้คืนนี้ไม่รับปากว่าจะมาไลฟ์ IG แต่ว่าถ้าไลฟ์ IG เนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกในทวิตเตอร์นะครับ See you บ๊ายบายขอบคุณนะ